สบายดีเช้าวันอังคารจ้าพี่น้องจ้า สบายดียามเช้าจ้าเบิดทุกผู้ทุกคนนะจ้าเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องบอยจ้า ลงมาส่องเมืองเขาพี่น้องจ้า ลงมาส่องเมืองเขา น้ำท่วมจ้า <laughs> คิดไว้แล้วบ่ผิดน้ำต้องท่วม ท่วมเพราะว่าฝนมันตกแฮงอีหลีพี่น้องมื้อเมื่อวานนี่ ตอนค่ำวานนี่ตกแฮงอีหลีอีหลอ แต่ว่าบ่โดนปานใดถ้าถ้าแม่นตกโดนๆนะโอ้ย ยันแม่นบ่เห็นปลายเขาอยู่พี่น้องแต่ยังเหลือให้เห็นอยู่ ย่านเด้ ย่านเพิ่นตกซ้ำๆมาอีกเด้พี่น้องเขาแม่น้องบอยสิเหลือบ่ล่ะนี่ ระบายออกก็จักสิระบายออกทางใดเด้บัดนี้พ่อน้องบอยก็ ยังไปอัน ปากเซ ไผละสิเฮ็ดให้ ใส่ท่อใส่หยังก็น้องบอยก็จักสิเฮ็ดเป็นจักบ่ อืมเนาะแม่พี่น้อง ท่วมมิด บ่อนเพิ่นต่ำๆแน่แต่บ่อนสูงๆแน่ก็สิเหลืออยู่น่ะ ถ้าซ้ำมาอีกมื้อนี้ บ่เหลือแน่ๆป้าบัวว่า เบิ่งก็ได้แต่เบิ่ง เดี๋ยวถ้ามันซ้ำมาอีกมื้อนี้ก็ แม่กับลูกสิพยายามหาวิธีเอาน้ำออกแล้วพี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งก่อน ถ้าพอปานนี้ก็ มื้อนี้ก็อาจสิแห้งขอดลงไปอีกอยู่พี่น้อง ลงมาเบิ่งนาก็ได้แต่เบิ่งพี่น้องเอ้ยป้าบัวก็ได้ เฮ็ดหยังก็บ่ค่อยเป็น เบิ่งแล้วก็สิกลับเมือเฮือนพุ่นแหละพี่น้อง เพราะว่าพ่อน้องบอยเพิ่นบ่อยู่ เมื่อหา ให้ลูก เฮ็ดเวียกหยังแทนพ่อเพิ่น เกลือไก่เกลือกาปล่อยงัวปล่อยหม้อไปซั่นล่ะพี่น้อง โอ้ย ฝนตกก็ตื่นมาผัดแดดแบบเมื่อวานนี่แหละพี่น้องบ่แม่นเวลาเก่าสิมาอีกบ่นี่ เมื่อวานก็เป็นแบบนี้แหละ ตื่นมาเลยแดดแจ่ม แต่พอบ่ายๆมาเอา บลืมตื้มตั้ม ว่าแม่นฟ้าหัว <laughs> แต่ก็ดี ฝนตก เลาะทงเลาะท่ายามเช้าก็รู้สึกสดชื่นพี่น้อง รู้สึกเย็น แต่ขี้ฝ้าเป็นเป็นเป็นสีลายๆ ปกติแบบนี้เห็ดออก บ่แม่นเห็ดลอยออกแล้วบ่ ป้าบัวสิไปจั่งใดล่ะบาดนี้ พ่อน้องบอยก็บ่อยู่ สิพาพี่พาน้องไปเข้าป่าเก็บเห็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ <laughs> มาคิดยากแท้เด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน ถ้ามันออกอีหลี ผู้เดียวก็สิลุยแหล้วเนาะพี่น้องถ้ามันออกอีหลีนะ พังเบิ่งข่าว ข่าวข่าว คนแถวบ้านก่อน ถ้ามันออกอีหลีมันต้อง ได้ยินข่าวแล้วแหละว่าผู้นั้นได้เฮ็ดผู้นี้ได้เฮ็ดนะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย หัวนา ทางให้ทางหน้ากะ ให้อัดให้บ่อัด ให้ได้อัดทางไว้กะ สิมีน้ำขังในจักหน่อย <laughs> ให้ได้บ่อัดกะแห้งเติ้น จ้ะพี่น้อง ขึ้นจากทุ่งจากท่ากะ ตามป้าบัวไปเบิ่ง อยู่เฮือนพุ่นละจ้ะ สิมีภารกิจหยังให้เบิ่งให้ชม สิมีภารกิจหยังให้ลูกๆเพิ่นเฮ็ดจ้ะ ป้าบัวกลับมาจากทุ่ง กลับมาจากทุ่งนาเสียงไก่ดังสนั่นหวั่นไหวเสียง <laughs> คิดแต่ว่าแม่นลูกบ่ทันตื่น ตื่นแล้วพี่น้อง น้องบอย โอ้ บ่มีไฟบ่ลูก ยังอะน่ะ
ตอบเลย
โอ้ ทำหน้าที่แทนพ่อพี่น้องเอ้ยพ่อบ่อยู่
สบายดีป่ะลูก
เกลือไก่ เกลือไก่ เฮ็ดหน้าที่แทนพ่อ มาทำเสียบไฟงัวแล้วบ่ลูก
ยัง
อ๋อ อืมอืม แม่ก็ฟ้าวขึ้นมาคิดว่า ญาติบ่ทันได้ตื่นนอนกัน ลงตื่นมาก็ลงไปส่องเบิ่งนาแม่ก็ได้ เมื่อวานพ่อไป
ปลานิลใหญ่ไหม
มื้อนี้ลูกก็สิไปนี่ป้าอันน้องบิ๊กกับแม่อีกแล้วพี่น้อง
แม่ปลานิลใหญ่
หึ
เห็นอยู่แต่ปาก
เออมันกินโป้งปลา
ปลานิลใหญ่
น้องบอยเพิ่นก็สิไปอันเฝ้ารถอยู่งานบุญบั้งไฟบ้านนายูงพี่น้อง พุ่นแหละไปกับมื้อเช้าพุ่นบ่ลูกมานะ
โอ้ยลูกตกเที่ยงคืนมั้ง
บ่
อืม
อัน
งานเลิกเขาก็มา
คันเขาเจ้าเลิกไวก็ได้มาไวบ่
อืม
แต่นี่คือ
จักสิไปเก็บตู้ซอยเขาอีกซะบ่จัก
อืม
ย่านไปเก็บตู้เก็บหยังซอยเขาเจ้า
ให้ไปพี่น้องให้ไปหาเงิน ซอยกัน พอมีรายจ่ายเข้ามาในครอบครัวพอมีรายได้เข้ามาในครอบครัวเนาะพี่น้อง เพิ่นจ้างไปเฝ้ารถติดปี้รถงานบุญบั้งไฟ ตั้งเวทีวงดนตรี เมื่อวานนี้เพิ่นก็ไปแล้วล่ะจ้ะ ไปอันตั้งเวทีไว้มื้อนี้คือไปปฏิบัติหน้าที่ ก็สิถิ่มน้องบิ๊กกับแม่ไว้อยู่เฮือนอีกแล้วจ้ะ เหลือสองหน่ออยู่เฮือนล่ะสิเป็นจั่งใดล่ะพี่น้องมื้อนี้ ถ้าเบิ่ง <laughs> แต่มาเบิ่งน้องบิ๊กกับแม่สิจกตากันบ่มื้อนี้พี่น้อง ฮะ หมู่หมู่ฮ้องหา หมู่หมู่ฮ้องหาพี่น้อง ป้าบัวลงทงกับไอ้บอย หมู่หมู่ฮ้องหาแล้ว ตื่นมาบ่เห็นไผละเอิ้นหาแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ฮะ ตื่นมาบ่เห็นไผละเอิ้นหาโลด เดี๋ยวลูกเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วส่งเสียงเอิ้นหาโลดได้ตื่นมาบ่เห็น ไผแหละเอ้ยอยากออกมาบ่ลูกหม่องนอนเพิ่นพี่น้องบ่ให้เพิ่นนอน ต้องให้เพิ่นนอนอยู่กรงยามคืน ย่านเพิ่นแล่นออกอันถนนมันไกลถนน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> สบายดียามเช้าก่อนลูกเอ้ย ไปแล้วไวๆไปแล้วไวๆ <laughs> กลับมาแต่ทงแต่ท่า มาเปิดฮ้านแล้วจ้ะพี่น้องสำหรับเช้านี้ ขลุกคุกขุ่นอยู่คือเก่าคือเดิม โดยพี่น้องสำหรับเช้านี้ป้าบัวก็สิเก็บภาพบรรยากาศ ตอนเช้าๆไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุญขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามชมช่องแม่น้องบอย ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าเด้อขอให้พี่ให้น้องทุกผู้ทุกคนจงมีความสุขความเจริญ เฮ็ดหยังทำหยังก็ลื่นไหลเด้อจ้าพี่น้องจ้า มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเด้อจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย